แล้วก็ทีนี้ยกก็ก็แกล้งเขาก็ร้องไห้แล้วทีนี้โยก็เป็นเด็กตัวเล็กทีนี้ยกก็แกล้งเขาก็ร้องไห้
ใครแกล้งน้อง
ยกอะ
ยูแกล้งน้องยังไง หืม ยูแกล้งน้องยังไงคะ
ทีนี้ ยกอะก็ขโมยของเล่นตัวไป
หรอ
ใช่ ทีนี้พี่สาวโยก็ ก็ตกใจทีนี้เกลก็จะกลัวทีนี้เกลก็ตกทั้งนั้น นะเราก็จะกลัวอีก
อืม กลัวยังไงอ่ะเวลาน้องตกใจกลัวยุอ่ะน้องทำยังไงอ่ะ
โยก็วิ่งหนีโยก็ไปหาป้าแจ๊โยก็วิ่งหนีไปหาป้าแจ๊เจเจอแก
อืม
ร้องไห้
เหรอคะ
ต้องไปฝั่งนี้
ให้แม่ไปฝั่งไหน
ฝั่งนี้
ฝั่งไหน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ่าโอเคโอเคโอเค
ทางนี้เอาคอใหญ่ล่อส่วนมา เอามีคอใหญ่ล่อส่วนมาแล้วก็
อือฮึ
ทีนี้มันก็จะกลายเป็นอันเล็กจิ๋ว